สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Aristutor Tarot Story กันแล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ เป็นคลิปนะคะ 12 ราศีเช่นเคยค่ะ มาเจอกันแบบทุกเดือนแบบนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวความรักกันนะคะ ทั้งคนโสดและคนมีคู่ต่างๆเนี่ยมาดูว่าสถานการณ์ในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ยังไงก็อยากให้ทุกคนช่วยติดตามละกันนะคะ ในทุกๆเดือนเลย แล้วก็ติดตาม pick a card ติดตามช่องของอลิสเนี่ยแบบเยอะๆแล้วกันนะ ตอนนี้ก็เลยแบบว่าอยากให้ทุกคนลองเช็คหน่อยว่าตอนนี้กดติดตามอลิสแล้วหรือยังดูข้างล่างนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแล้วหรือยังด้วยนะ ถ้าคลิปไหนเนี่ยคุณเข้ามาดูแล้วแล้วอยากให้กำลังใจอลิสอยากให้อลิสทำคลิปดีๆออกมาอย่างนี้เรื่อยๆนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจแล้วก็ไปเยี่ยมชมที่แฟนเพจได้ด้วยนะจ๊ะโอ้ขายของให้เสร็จเนาะอีกนิดนึงละกันใครที่อยากปรึกษาส่วนตัวเนาะฟังไปแล้วรู้สึกว่าอยากจะแบบเจาะลึกแบบส่วนตัวเนี่ย add ไลน์ขึ้นมาตรงนี้ได้เลยเนาะทิ้งไว้ให้แล้วยังไงก็มาคุยกันได้นะคะวันนี้เนาะก็จะเป็นคิวของราศีกรกฎนะคะ ชาวราศีกรกฎของลิศเนี่ยคือท่านที่เกิดวันที่ 16 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคมด้วยนะคะ ตอนนี้ชาวราศีกรกฎเนี่ยเป็นชาวราศีธาตุน้ำนั่นเองนะ ชาวราศีธาตุน้ำเนี่ยพื้นฐานแล้วความเป็นกรกฎด้วยความเป็นปูนู่นนี่นั่นเนาะก็ช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าเราก็เป็นห่วงชาวกรกฎกันนิดนึง เพราะว่ามันเป็นเดือนแห่งความรักด้วย แล้วก็ตอนนี้มีความคาดหวังอะไรสูงอยู่ในตัวเองแน่นอนในเดือนนี้ที่จับสัมผัสได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันในตัวของไพ่เนาะ วันนี้ใช้ในตัวของโมนาลิซาแล้วก็รามเซสทาโร่นะ ยังไงก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคลิปวันนี้นะคะ เริ่มต้นที่คนโสดก่อนละกันนะคะสำหรับคนโสดชาวกรกฎเนี่ยก็คือคนที่แบบอาจจะมีแอบชอบด้วยก็ยังเป็นคนโสดเนาะเอาแอบชอบที่ยังไม่ได้ไป something อะไรกับใครนะแต่ถ้าใครที่แบบ something แล้วเนาะลองไปฟังคนมีคู่ด้วยเผื่อจะได้ช่วยด้วยอีกทางหนึ่ง มาดูอย่างแรกค่ะคนโสดเนี่ยทำไมยังโสดอยู่แล้วก็มีความคิดอะไรทำไมถึง ยังไม่เจอใครสักทีนะคะเกิดอะไรขึ้นเดือนนี้ก็ต้องบอกว่าความคิดความรู้สึกแล้วก็เหตุผลเนี่ยมันมาจากความคาดหวังที่อลิสพูดไปตะเกียว่าจับสัมผัสคนโสดเนี่ยมีความคาดหวังในเรื่องราวของความรักมากขึ้นเนาะเราอยากได้ความรักในเชิงที่ ต้องบอกว่าเป็นการรอคอยละกันคือชาวกรกฎเนี่ยมีแพทเทิร์น ในคนรักหรือในความรักของตัวเองอยู่แล้วด้วยแล้วก็รู้สึกว่าถ้ายืดหยุ่นได้เนี่ยก็นิดหน่อยนะคะไม่ได้มากมายแต่ว่าในส่วนนี้การที่คุณยังโสดอยู่เพราะว่าคุณบางทียังไม่ได้โฟกัสจริงๆคาดหวังจริงแต่ก็ไม่ได้โฟกัสว่าอยากจะมีหรืออยากจะได้ถ้ามีแล้วไม่ดีก็ไม่อยากมีแต่ถ้าเข้ามาก็บางครั้งเราก็เหมือนอารมณ์แบบ feel เล่น feel จริงอะไรของคุณเนี่ยมันก็เยอะแยะไปหมดเนาะดังนั้นลลิตอยากให้คุณกลับมาคุยกับตัวเองดีๆนะว่าที่คุณโสดอยู่เนี่ยคุณพร้อมที่จะมีคนรักจริงๆแล้วหรือยังที่คุณอยากมีแฟนเนี่ยใช่หรือเปล่าเนาะความรู้สึกนั้นหรือแค่เหงานะจ๊ะ ทีนี้เรามาดูเรื่องของเสน่ห์ดึงดูดในเดือนนี้กันบ้างกรกฎมีเสน่ห์ไหมคะเดือนกุมภาเดือนแห่งความรักเนาะ เดือนกุมภานี้เนาะชาวกรกฎเนี่ยมีเสน่ห์แต่เป็นเสน่ห์ที่ความเย่อหยิ่งนั่นเองเนาะยิ่งหยิ่งยิ่งมีเสน่ห์ฮะใคร friendly น่าจะแบบว่าปัดตกไปนิดนึงเนาะถ้ากรกฎเป็นสาย friendly คงไม่ใช่แต่ว่าถ้ากรกฎฝ่ายขรึมขรึมเย็นเย็น ชาๆเนาะเป็นคนไม่ค่อยสนใจใครและเป็นคนนิ่งๆเนี่ยค่อนข้างที่เป็นเสน่ห์ทำให้คนเข้ามาหาเรานะคะแล้วก็แต่ว่าถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็เป็นนิ่งโดยพื้นฐานแล้วแปลว่า ตอนนี้มันเป็นอิทธิพลที่คนจะชอบคนเย็นชาแล้วจะเข้ามาแต่อลิรู้สึกนะคุณเย็นชาจนคุณไม่ได้ต้องการความรักเนี่ยมันเลยเป็นเสน่ห์ไงคุณไม่ได้อยากมีคนกลับเข้าหาแต่พอคุณอยากมีคนกลับไม่เข้าหานั่นแหละพื้นฐานว่าทำไมหญิงโสดทุกวันนี้เพราะบางทีแล้วมันไม่ตรงมันไม่ถูกที่ถูกเวลาดังนั้นค่ะอลิสบอกไว้แล้วนะว่าเสน่ห์ของคุณคือความเย็นชามีคนเข้ามาความนิ่งของคุณจะดึงดูดให้คนเข้ามาหามาอยากเรียนรู้คุณถ้าคุณไม่เปิดใจคุณก็อาจจะยังต้องโสดต่อไปแต่ถ้าคุณเปิดใจแล้วลองสักตั้งดูเนาะลองคุยดูลองศึกษาดู มีโอกาสนะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูโอกาสจริงๆแล้วกันสำหรับไพ่เนาะสำหรับไพ่โอกาสความสมหวังความสละโสดมีมั่งไหม กรกฎ ได้เปลี่ยนแปลงสถานะอลิคิดว่ามีโอกาสเปลี่ยนแปลงสถานะนะจากสมมติเป็นคนสนิทก็จะเป็นคนที่ special มากขึ้นเป็นคนพิเศษมากขึ้นคุณมีโอกาสที่สำหรับคนที่คุณแอบชอบหรือคุณชอบเขาหรือเขาชอบคุณอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบเป็นการที่ไม่เคยพูดไม่ได้คุยอะไรกันเนี่ยอลิรู้สึกว่ามีการเปลี่ยนแปลงแล้วจะเริ่มพูดกันจะเริ่มคุยกันหรือไม่ก็เป็นความคาดหวังนะคะโอกาสสมหวังอลิสบอกตรงๆว่า 50-50 เพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเวลาคุณนิ่งคุณเย็นคุณไม่ได้ต้องการความรักเนี่ยคุณก็ไม่เอาเลยไงแต่พอคุณโหยหาแล้วมันจังหวะที่มีคนเข้ามาพอดีอย่างเงี้ยมันก็จะมองว่าคุณเองอาจจะไร้เหตุผลแล้วใช้อารมณ์นำทางไปเรียนรู้แล้วก็ไปเจออะไรที่มันแบบไม่ได้ถูกใจอะไรมากแล้วสุดท้ายคุณเองก็แบบ เซโนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเดือนนี้ต้องบอกว่าเป็นเดือนความสัมพันธ์ที่กรกฎไม่ต้องไปคาดหวังอะไรมากให้ความสมดุลมันทำงานไปนะคะรู้จักกันคุยกันศึกษากันคือเอาให้มันเป็น step แบบนี้ไม่ต้องไปคาดหวังอะไรมากมายนะคะเพราะว่าคำแนะนำของอลิสเนี่ยบอกตรงๆว่าเดือนนี้นะคะถ้าคนโสดอยากจะมีคนรักอยากจะสละโสดนะคะ สำคัญคือแก้ไขจากความจุกจิกอะไรของเราความคิดของเราภายในของเราเนี่ยให้เยอะมากที่สุดเพราะบางทีอะคิดเยอะคิดจุกจิกแล้วคิดวกไปวนมาบางทีก็เป็นเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องคุณก็ไปวิ่งไล่ตามความรู้สึกที่มันไม่เป็นเรื่องตรงนั้นบางทีแล้วเนี่ยไปแอบชอบเขาก็นั่งโทษตัวเองว่าเราคงไม่เหมาะกับเขาหรอกเราคงเป็นแบบนั้น อะไรที่มันเป็น negative อะไรที่มันกดตัวเองเนี่ยชอบจังเลยนะคะ อะไรที่พูดให้ตัวเองรู้สึกเสีย ให้รู้สึกตัวเองไม่ดีเนี่ยก็จะชอบพูด ดังนั้นเป็นปัญหาของในเดือนนี้ แล้วดังนั้นอลิอยากแนะนำให้คุณเคลียร์มันออกไปให้หมด หรือว่าถ้ามันเคลียร์ไม่ได้นะคะ พยายามเมินเฉยแล้วลองใช้กับดัก เขาเรียกกับดักความคิด แล้วก็การจัดระเบียบความคิดของชาวกรกฎ ก็จะช่วยให้ชาวกรกฎที่โสดอยู่เนี่ยได้เจอคนที่ถูกใจในเดือนแห่งความรักนี้ แต่ว่าจะข้ามขั้นไปได้ไหมเนี่ยบาปบุญไม่เท่ากันนี่พูดเลยนะแต่ละคนที่เป็นกรกฎเนี่ยก็จะได้เจอของจริง บางคนก็ยังไม่ได้ถึงเวลารอเวลาตัวเองดีๆ ดังนั้นมันเป็นแค่การดูแบบเดือนเดียว เราอยากให้คุณได้รีแลกซ์ดี ฟังไปแล้วก็ลองไปปรับใช้ดูแค่นั้นค่ะ เดือนนี้อาจจะเป็นโมเมนต์เป็นเรื่องของการงานการเงินหาเงินเลยก็ได้ เพราะว่ากรกฎเองพอเวลามันเฉยเมยกับเรื่องความรักมันก็ไม่เอาอะไรเลยเหมือนกัน ความรักคือแบบเป็นเรื่องธาตุอากาศไปเลยอย่างเงี้ยกรกฎเนาะ ดังนั้นก็อยากให้คุณลองไปคุยกับตัวเองให้ชัดเจนนะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้กับคนโสด ถ้าใครอยากจะแบบว่าเน้นย้ำอีก อยากมาคุยแบบส่วนตัวปรึกษาส่วนตัวแอดไลน์มาคุยกันได้นะจ๊ะ ไปให้กำลังใจคนมีคู่กันต่อฟังต่อได้นะ หรือว่าถ้าใครอยากจะไปแล้วมีธุระเนี่ยก็กดไลค์แล้วก็ ไปทำธุระตัวเองได้ <laughs> โอเคค่ะ สำหรับคนมีคู่นะคะ คนมีคู่คนมีตัวละครความสำคัญค่ะ เดือนนี้ หรือความรักที่ผ่านมาความสัมพันธ์ที่ผ่านมาดีกว่า ไม่ว่าจะ แต่งงานเนาะ <laughs> หรือจะบอกว่าโสดสนิทก็ไม่ใช่ แต่แต่งงานแล้วหรือคบกันแล้ว หรือไม่ก็จะเป็นคนที่แบบเพิ่งคุยเนาะเดทกันมาแล้ว แต่ยังไม่ได้บอกเป็นแฟนกันอะไรเงี้ย ความสัมพันธ์ที่ผ่านมามาดูกันนิดหนึ่ง สิ่งที่อลิสเห็นได้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของความรู้สึกความสัมพันธ์ที่เอาใจใส่เนาะกรกฎเนี่ยค่อนข้างเอาใจใส่กับคนที่ตัวเองสนใจ หรือว่าเป็นคนรักตัวเอง ความใส่ใจของคุณเนี่ยเป็นการแอบทำพื้นฐานแหละว่าทำอะไรเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่พูดหรือว่าไม่อะไรมากมายอยู่แล้วทำก็ทำเลยก็คือไม่ได้คิดอะไรแบบเยอะอะแต่ว่าถ้าไม่อยากทำก็คือจะไม่ทำเรามองว่า เหมือนกรกฎเนี่ยจะทำด้วยตามอารมณ์แต่ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยต้นปีหรือปีใหม่เนี่ยคนที่มีคนรักแล้วเนี่ยมักจะแบบค่อนข้างฟุ้งๆเนาะค่อนข้างเป็นความรักที่ อบอวลแล้วก็อย่างที่บอกผ่านมาได้หรือว่าเขาเรียกว่ามีปัญหาอะไรมามันก็จะเคลียร์อะไรได้ลงตัวจนเดือนนี้เดือนแห่งความรักเนี่ยมันก็เลยส่งผลในเรื่องของการแบบว่าจูนกันติดมากขึ้นนะคะใครที่ยังไม่ได้แต่งงานก็มีโอกาสที่จะคุยเรื่องนี้หรือปีนี้ว่าแบบเฮ้ยจะเป็นยังไงต่อไปความสัมพันธ์เราจะมั่นคงในแบบไหนนะคะใครที่แบบว่า เพิ่งคุยกันเนาะหรือว่าเดทกันมาแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เป็นแฟนเนี่ยเดือนนี้ความสัมพันธ์มันก็จะเริ่มชัดเจนขึ้นเพราะเหตุจากสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการทำได้ดีกรกฎทำได้ดีคนที่มีคู่แต่ทีนี้เรามาดูในเรื่องของสิ่งที่จะเกิดขึ้นบ้าง สิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้กรกฎเองเนี่ยที่มีคู่นะ เราต้องบอกว่าถ้าคุณไม่ได้แบบว่ารีบร้อนอะไรมากมายอะคุณรอไปอีกนิดนึงอะเรารู้สึกว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีเป็นเดือนที่ไม่ควรแบบคาดหวังหรือว่าอะไรคือใช้ชีวิตแบบฟีลดีๆกับความรักไปได้เลยอะใครที่คุยอยู่นะคนที่คุยด้วยก็อยู่ๆก็ปรับจูนกับคุณได้ลงตัวคุณเองก็แปลกใจแต่พอความแปลกใจของคุณมันเป็นอารมณ์เนี่ยมันจะเป็นความอยากรู้อยากเห็นแล้วคุณเองก็จะไปพยายามแบบเฟ้นว่าแบบเฮ้ยเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมทำดีขึ้นแล้วกลายเป็นว่าเป็นความระแวงอันเนี้ยเขาเรียกว่าร้ายเป็นดีหรือดีเป็นร้ายก็ยังได้เลยนะแต่ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นเรามองว่าเป็นใน part ดีมากกว่าในคนกรกฎแล้วก็ เขาเรียกว่าเป็นความรักที่อบอุ่นที่มันจะเกิดขึ้นความเข้าใจกันมากขึ้นใครที่เดทแล้วนะแล้วมีโอกาสได้เดทช่วงวาเลนไทน์นะบอกเลยว่า feel ดีมากใครที่มาเจอกรกฎนะจะโชคดีมากๆเลยใครที่มาส่องชาวกรกฎเนี่ยอลิก็ต้องมองตรงว่าคุณโชคดีมากเพราะว่าชาวกรกฎเริ่มจะ take care หรือว่าตั้งใจทำอะไรเพื่อเราอะไรประมาณนี้เนาะอันนี้สำหรับแฟนกรกฎเนาะแต่กรกฎเองถ้าถามว่าตัวตนนะตอนเนี้ยถ้าคุณคิดได้อลิก็อยากให้คุณมีความเบาสบายเนาะ มอเตอร์ไซค์จะขับดังจังเลย <laughs> อ่ะแล้วก็ทีนี้ค่ะเราจะมาดูว่าปัญหาและอุปสรรคมีอะไรบ้างยังไงเราก็อยากให้ลองไประมัดระวังดูดีๆนะ ปัญหา น่าจะเป็นความคิดภายในใจนะกรกฎอย่างที่ลิบอกไปว่าถ้าคุณเตรียมอะไรที่จะทำความดีการ take care ให้กับคนรักดีๆแล้วเนี่ยก็อย่าไปแบบคิดเล็กคิดน้อยอะไรมากแบบทำไปเขาจะชอบไหมทำไปเขาจะแบบไม่เห็นค่าไหมหรือบางทีเขาคาดหวังอะไรหรือเปล่าคือกรกฎจะไปคิดแทนอะมากเกินไปเนี่ยคือปัญหาไปคิดแทนคนรักไปคิดแทนคนที่เราคุยอยู่อะไรอย่างเงี้ยจนบางทีแล้วคุณไม่เป็นตัวของตัวเองทำออกมามันก็เลยดูฝืดๆนะคะหรือฝืนๆเกินไปก็เลยอยากให้ ระวังเรื่องนี้นิดนึงเรื่องของความคิดที่มันแย้งมันอารมณ์แบบ Devil แหละมันเป็นความอุ้มๆเป็นความลุ่มหลงในด้านของความเขาเรียกทางความคิดตัวเองอะไรอย่างเงี้ยจากความรู้สึก แล้วบางทีก็เสียความมั่นใจอะไรง่ายเกินไปก็เลยเป็นปัญหาไปหมดตอนแรกทำด้วยความมั่นใจพอทำทำไปก็หมดความมั่นใจไม่อยากจะทำแล้วพอไม่อยากทำก็ไม่เอาเลยแต่พออยากทำก็ลุกขึ้นมาทำทันทีทำให้คนรักเนี่ยปรับตัวกับคุณอะไม่ทันนะคะแล้วมันก็จะมีปัญหาได้เลยอยากให้ระมัดระวังกับเรื่องนี้ไว้นะจ๊ะ อ่ะสุดท้ายขอคำแนะนำว่าเดือนนี้อ่ะคนมีคู่ต่างๆมีอะไรอยากจะบอกไหม อ่ะเป็นคู่ที่ค่อนข้างที่จะ action หนักๆหน่วงๆมาแต่ไหนแต่ไรและมีแฟนแล้วก็ไม่ได้แบบหวานเจี๊ยบอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วเนาะแต่ว่ามันจะเป็นเรื่องของความ take care เป็นความอุ่นๆที่อลิสบอกไป ยังไงเดือนนี้อลิสก็อยากให้คุณลองปรับมุมมองแล้วก็มีความเข้าใจในตัวของคนรักให้ดีนะคะใช้ความเข้าใจเป็นตัวหลักแล้วก็ใช้ความเขาเรียกว่าความอดทนเนาะเวลามีอะไรที่มันรู้สึกไม่โอเคไม่พอใจหรือแบบมันควบคุมไม่ได้เนี่ยให้กลับมาคิดแล้วก็พยายามแบบ อย่าไปตัดสินอะไรมาก อย่าไปแบบเขาเรียกว่าบีบคั้นความรักหรือคนรักตัวเองอะมากเกินไปไม่งั้นเนี่ยมันจะเกิดเป็นปัญหาให้กับชาวกรกฎได้ แล้วก็ในส่วนอีกนิดนึงเนาะลิศมองว่าถ้าคุณเหนื่อยให้คุณแยกกันกับคนรักไปก่อน ช่วงนี้ถ้ารู้สึกเหนื่อยเนาะในเดือนกุมภาพันธ์ให้มีพื้นที่ให้มีสเปซระหว่างเขากับเรา แล้วเราก็บอกไปตรงๆว่าเฮ้ยตอนนี้เราอยากพักนะเราอยากอะไรนะ คือเรามองว่าการโกหกไม่ใช่เรื่องที่ดี หรือไม่ใช่ทางออกที่ดีสำหรับกรกฎพยายามอดทนแต่ว่ามันฝืนตัวเองก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีดังนั้นอย่าฝืนแล้วก็ปรับเปลี่ยนมุมมองของความรักให้ดีค่ะ คุณจะดูแลความรักของคุณได้ดี แล้วก็จะเป็นเดือนที่ happy ending ได้นะคะอ่ะเป็นกำลังใจให้กับชาวกรกฎที่มีคู่ด้วย แล้วก็ถ้าใครเนี่ยรู้สึกว่ามันยังเป็นปัญหาอยู่เลย มันยังไม่เข้าใจในสิ่งที่อลิพูดอยากเจาะลึกแบบส่วนตัวอยากปรึกษาแบบส่วนตัวก็ add ไลน์มาพูดคุยกันได้เนาะมีรูปแบบการดูส่วนตัวหลากหลายเนาะแล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไปเยี่ยมชมแฟนเพจอลิสได้แล้วก็ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เอาให้หมดเลยแล้วกันถือว่าเป็นกำลังใจกันอีกทางหนึ่งแล้วมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้าวันนี้ก็ขอให้สมหวังและมีความสุขในความรักค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย